สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชมหมู่บ้านข้างโรงเรียนนะคะ วันนี้เราจะออกทางนี้นะคะ มาดูว่าหมู่บ้านนี้มีอะไรบ้าง หมู่บ้านนี้ใหญ่มากค่ะ เราเดินไม่ไหว นี่เราก็จะกลับบ้านเนาะ เราก็เลย พาชมขับรถชม รอบๆ แล้วเราก็จะออกไปถนนใหญ่ฝั่งนี้นะคะ ปกติเราจะไปอีกทางหนึ่งนะ วันนี้พาชมหมู่บ้านนี้ค่ะ สองข้างทางวันนี้อากาศดีมาก วันนี้อากาศสุดยอดค่ะ ใหญ่โตมากตรงนี้หมู่บ้านนี้ก็เดินเคยเดินและเดินไม่ไหวค่ะ ก็เลยพานั่งรถชมนะคะ สองข้างทางและอากาศก็ดีเนาะ ก็จะได้เห็นว่าเขาอาศัยอยู่กันยังไงเนาะต่างประเทศ ตามหมู่บ้านต่างๆ ป่าซ้ายมือนี่ก็เป็นป่าแม่น้ำเนาะ เราเคยไปเดินแล้วเราก็เดินไม่ไหวเนาะ เดี๋ยวจะลองมาเดินหน้าร้อนดูว่ามีเห็ดไหมตรงนี้ก็ขับสามเนาะ เราไม่แน่ใจว่า อ๋อ เราไปซ้าย เราไม่เคยเข้ามาค่ะ ก็เลยแบบงงๆนิดๆ ถนนมันเนาะ รอบโรงเรียน ก็จะได้เห็นเนาะ ถนนจะแคบนิดนึงเพราะมันเป็นในหมู่บ้าน ก็ขับรถแบบระมัดระวังนิดนึงเนาะ เราเพิ่งเข้ามาครั้งแรกแล้วก็จะออกไปถนนใหญ่เส้นนี้ เมื่อก่อนเราเคยเดินออกมาตรงนี้ค่ะ ทางมาลายตรงนี้เนาะ โอ้ยไกลมากตรงนี้ เราเดินลัดป่ามาแล้วก็เดินตรงไปทางซ้ายมือ เหนื่อยมากกว่าจะถึง ใช้เวลานาน อันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกไหน เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ถ้ามันออกไม่ได้เราก็จะได้กลับรถตรงนี้ ตรงนี้ไปไม่ได้ค่ะ ต้องกลับรถค่ะ ไปไม่ได้นะคะ วันนี้ทางตันค่ะ โอเคเราก็จะได้รู้เนาะ เราก็ไม่เคยเข้ามา ก็จะได้รู้ว่าบ้านนี้ก็เป็นทางตัน ป่าเห็ด ป่าที่เขาเดินเล่นกันค่ะ นักเรียนเขามาเดินเล่นกันเนาะ เราก็นึกว่าจะออกได้เนาะ ตรงนี้ก็ออกไม่ได้ เดี๋ยวเราไปออกตรงอีกทางหนึ่ง ออกไม่ได้นะคะ เป็นทางตันค่ะ ก็ไม่เป็นไรก็ชมหมู่บ้านสองข้างทางไปเนาะ ชมสองข้างทางไปว่าเขาอาศัยอยู่กันอย่างไร ต่างประเทศทรงบ้านแบบไหนก็ดูทรงจั่วเขาสิ เขาทำไม่ให้มีหิมะติดค้างอยู่เนาะ เวลาหิมะตกก็จะไหลลงมาเลย ไม่เหมือนจั่วปกติธรรมดาเนาะ หลังคาน่ะ ก็จะทำให้แบบน้ำแข็งไม่ เราไม่แน่ใจว่าไปได้ไหมตรงนี้ แต่เราจะลองดูเนาะ จะลองดูว่าไปได้ไหม ถ้าเกิดต้องกลับรถตรงนี้เราก็ต้องกลับรถเนาะเพราะมันเป็นหมู่บ้าน น่าจะเป็นกลับรถเนาะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่ามันจะออกไปได้ไหม เราพาชมค่ะ นี่ก็เป็นที่กลับรถอีกนะคะ เป็นหมู่บ้านค่ะ ออกไม่ได้นะคะ ออกได้ทางเดียวค่ะ ทางที่จะออกไปที่โรงเรียนเนาะ แล้วก็พามาชมตรงนี้ ตรงนี้ก็กลับรถเหมือนเดิมค่ะ แต่ตรงนี้น่าไปเดินมากเลย ตรงนี้บรรยากาศดีดีเนาะ บรรยากาศดีมาก ข้างล่างบรรยากาศดีมาก เป็นทาง เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง เราก็ไปไม่ได้ เป็นทางที่สำหรับคนที่นี่เขาชอบเดินกันเนาะ เขาชอบเดินกันออกกำลังกาย เห็นข้างล่างนู้นนะคะ อากาศดีมากข้างล่างนู้น ก็คือเป็นเขา เป็น เขาลูกหนึ่งแหละที่เราอยู่ตรงเนี้ย ข้างล่างก็เป็น หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ ข้างล่างเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ เราก็พาชม โอ้ เราก็ได้เห็นเนาะ ถ้าเราไม่เข้ามาเราก็ไม่รู้เนาะ ข้างล่างก็เป็นทางเดินรถไปไม่ได้ค่ะ อันนี้เราก็กลับโรงเรียนทางเดิมนะคะ ออกทางเดิมเนาะ เราก็นึกว่าจะไปได้ออกถนนใหญ่ได้ออกไม่ได้ เราก็ต้องกลับไปทางเดิม ทางนี้ก็ไม่ได้ ทางนี้ก็ต้องกลับรถ เราก็ไม่เคยมา ถ้าเราไม่มาตรงนี้ก็กลับรถเหมือนเดิมเนาะ โอเค เราก็จะได้รู้ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ขับรถ กลับรถเหมือนเดิม ตรงนี้ก็มีสถานที่เด็กเล่นเนาะ ตรงนี้เดินได้ค่ะ ทะลุได้ เดินได้ทะลุได้นะคะ แดดดีมากค่ะ แต่มันก็เย็นหน่อยเนาะ เย็นไม่มาก เย็นไม่มาก แต่ก็ร้อนไม่มาก พอดีพอดีเนาะ เราก็จะเลี้ยวกลับเนาะ กลับไปทางขวามือตรงนั้น จะว่าเรามาหลงในหมู่บ้านมันก็ไม่ใช่หรอก เราก็ได้พาชมเนาะ พาชมหมู่บ้านที่เขาอาศัยอยู่กัน แล้วก็จะ ได้เห็นว่า ทรงบ้านต่างๆเขาเป็นยังไง หน้าตาบ้านเขาเป็นยังไง รูปร่างเขาเป็นยังไงเนาะเขาอยู่กันแบบไหน อะไรยังไงแบบเนี้ย เห็นไหม เขาก็อยู่กันอย่างที่เราเห็นเนาะ แสนจะแบบ สบายๆ นี่นะคะ เราก็จะไปตรงนี้เนาะ ค่ะก็เลี้ยวขวานี่ กลับทางเดิมค่ะ เราก็ไม่หลงหรอกเห็นไหมดูบรรยากาศซ้ายมือขวามือเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ประเทศสวีเดน อันนี้ขนาดอยู่ใกล้ๆเมืองนะคะดอกต้นหมกต้นไม้เยอะมาก ต้นไม้เยอะมากค่ะ ก็อยากจะให้เห็นให้ชมเนาะเวลาอากาศดีๆ แบบนี้ สดชื่นแบบนี้หมู่บ้านนี้เขาอยู่กันแบบไหนทรงบ้านแบบไหน ทุกคนจะต้องขับรถออกมาทางเดียวกันหมดเลยออกไม่ได้ฝั่งโน้นค่ะ ก็ต้องออกมาทางนี้ทางเดียวนะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายเนาะค่ะโอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่เข้าชมเป็นกำลังใจค่ะ